อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนชั้นป.4 ที่น่ารักทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหัวข้อเรื่องชนิดและสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง ซึ่งเป็นคาบที่ 2 กันแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะคะในหัวข้อย่อยก็คือเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ว่าจะมีเส้นทแยงมุมเป็นอย่างไร สำหรับวันนี้นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถอธิบายลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากชนิดต่างๆ บอกลักษณะและความสัมพันธ์ของเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากได้นั่นเอง ทีนี้สำหรับในคาบที่แล้วนะคะ คุณครูขอทบทวนความรู้ในคาบที่แล้ว นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ รูปสี่เหลี่ยมเป็นอย่างไร รูปสี่เหลี่ยมก็จะเป็นรูปปิดที่มีด้านสี่ด้านและมีมุมสี่มุม รูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก เราจะเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง ทีนี้นะคะ รูปเหล่านี้นะคะ เราจะเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เพราะว่ามุมทุกมุมนะคะ เป็นมุมฉากนั่นเอง ทีนี้นะคะ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเราสามารถแบ่งตามความยาวใช่ไหมคะ ได้สองประเภทนั่นเอง หนึ่งเลยรูปสี่เหลี่ยม รูปนี้นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยม PONY เราจะเรียกว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เพราะมีมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก โดยรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ก็จะมี ด้านทุกด้านนะคะ ก็จะมีความยาวเท่ากันนั่นเอง ซึ่งเราสามารถเขียนแทนด้วย แบบนี้นะคะ ความยาวของด้าน PO เท่ากับความยาวของด้าน NO เท่ากับความยาวของด้าน YP เท่ากับความยาวของด้าน YN นั่นเอง ต่อไปนะคะ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากชนิดต่อไปก็คือ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งรูปสี่เหลี่ยมนี้นะคะ เราจะเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยม KING ซึ่งมีมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ จะมีด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน2คู่ ซึ่งด้านที่กว้าง เราจะมีด้านกว้างก็คือด้านที่สั้นกว่านะคะ จะมีความยาวเท่ากันนั่นก็คือด้าน KI และด้าน GN เป็นด้านกว้าง มีความยาวเท่ากัน1คู่ คู่ต่อไปก็คือ ด้าน KG และด้าน NI นะคะ เราจะเรียกว่าด้านยาว เพราะว่าเป็นด้านที่ยาวกว่า ซึ่งด้านทั้งสองนะคะ เป็นด้านตรงข้ามมีความยาวเท่ากันเช่นเดียวกันนะคะ เราก็สามารถเขียนแทนด้วยแบบนี้นะคะนักเรียนอันนี้ก็คือชนิดและสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาดูในเรื่องของเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยม เส้นทแยงมุมคืออะไร เส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมเป็นส่วนของเส้นตรงที่ลากจากจุดยอดมุมจุดหนึ่งไปยังจุดยอดมุมอีกจุดหนึ่ง โดยส่วนของเส้นตรงนั้นไม่ใช่ด้านของรูปสี่เหลี่ยม อย่างเช่นจากรูปนะคะ เราจะพบว่าส่วนของเส้นตรงที่ลากจากจุด E ซึ่งเป็นจุดยอดมุมใช่ไหมคะ ไปยังจุด O ซึ่งเป็นจุดยอดมุมที่ไม่ใช่ด้านของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เราจะพบว่าด้าน EO และด้าน HM ลากจากจุด H มายังจุด M นะคะ ส่วนของเส้นตรงทั้งสองนี้เราจะเรียกว่าเป็นเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยม HOME นั่นเอง และเราจะพบว่านะคะ เส้นสีน้ำเงินนะคะ ไม่เป็นเส้นทแยงมุม ส่วนของเส้นตรง EL นะคะ ไม่เป็นเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยม HOME เพราะว่าจุด L เป็นจุดยอดมุมของรูปสี่เหลี่ยมนี้ไหมคะนักเรียน จุด L ไม่ใช่จุดยอดมุมของรูปสี่เหลี่ยม HOME นั่นเอง ดังนั้นเส้นทแยงมุมจะเกิดจากการลากส่วนของเส้นตรงใช่ไหมคะ จากจุดยอดมุมจุดหนึ่งไปยังจุดยอดมุมอีกจุดหนึ่งนั่นเอง ทีนี้นะคะนักเรียนเรามาช่วยกันบอกนะคะ ว่ามีเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมเหล่านี้ มีส่วนของเส้นตรงอะไรบ้างนะคะที่เป็นเส้นทแยงมุม รูปแรกนะคะนักเรียนเราจะพบว่าเส้นทแยงมุมต้องลากจากจุดยอดมุม จุดหนึ่งไปยังจุดยอดมุมอีกจุดหนึ่งใช่ไหมคะดังนั้นเส้นตรงส่วนของเส้นตรงที่ลากจากจุดยอดมุมเราจะพบว่ามีส่วนของเส้นตรง Y K เส้นนี้และส่วนของเส้นตรง E O ใช่ไหมคะก็คือเส้นนี้เราจะเรียกว่าเป็นเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยม Y O K E นั่นเอง ส่วนของเส้นตรง GB และ YB นะคะเป็นเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยม YOKE ไหมคะนักเรียน ไม่เป็นเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยม YOKE เพราะว่าจุด B เนี่ย ไม่ใช่จุดยอดของรูปสี่เหลี่ยม YOKE นั่นเอง ทีนี้นะคะเรามาดูรูปที่2มีส่วนของเส้นตรงอะไรบ้างนะคะที่เป็นเส้นทแยงมุมของรูปนี้ ซึ่งเราจะพบว่ามีส่วนของเส้นตรงกพ และส่วนของเส้นตรงชร ซึ่งลากจากจุดยอดมุมไปยัง จุดยอดมุมอีกจุดหนึ่งใช่ไหมคะ เราก็จะเรียกว่าเป็นเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมกชพรนั่นเอง ต่อไปนะคะนักเรียนเรามาดูรูปนี้กันบ้าง รูปแรกมีเส้นทแยงมุมส่วนของเส้นตรงไหนบ้างคะที่เป็นเส้นทแยงมุม ส่วนของเส้นตรง BX ใช่ไหมคะและส่วนของเส้นตรง SO ใช่ไหมคะเป็นเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยม BOXS นั่นเองนะคะเพราะว่าลากจากจุดยอดมุมหนึ่งไปยังจุดยอดมุมอีกจุดหนึ่งนั่นเอง แล้วส่วนของเส้นตรง MX เป็นไหมคะนักเรียนส่วนของเส้นตรง MX เป็นเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยม BOXX ไหมคะไม่เป็นใช่ไหมคะ เพราะว่าจุด M เป็นจุดยอดมุมไหมคะ จุด M ไม่ใช่จุดยอดมุมนั่นเองดังนั้นส่วนของเส้นตรง MX ไม่เป็นเส้นทแยงมุมนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียน เรามาดูรูปนี้กันบ้าง รูปนี้นะคะมีเส้นทแยงมุมทั้งหมดกี่เส้นคะ มีส่วนของเส้นตรง AI และส่วนของเส้นตรง FR ใช่ไหมคะ และมีอีกไหมคะ HM เป็นไหมคะ ส่วนของเส้นตรง HM ไม่ใช่เส้นทแยงมุม เพราะว่าจุด H และจุด M ไม่ใช่จุดยอดมุม ดังนั้นนะคะ ส่วนของเส้นตรง HM ไม่เป็นเส้นทแยงมุมนั่นเอง ดังนั้นนะคะ เส้นทแยงมุมได้แก่ส่วนของเส้นตรง AI และส่วนของเส้นตรง FR นั่นเองนะคะ เป็นเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยม FAIR นั่นเอง ต่อไปนะคะ เรามาดูรูปนี้กันบ้าง มีส่วนของเส้นตรง ของอ และส่วนของเส้นตรง กขอ เป็นเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมกขคง ส่วนของเส้นตรงบขเป็นไหมคะ ไม่เป็น เพราะว่าจุดบไม่ใช่จุดยอดมุม และส่วนของเส้นตรงบป เป็นเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมกขคงไหมคะ ไม่เป็นเช่นเดียวกัน เพราะว่าจุดบไม่ใช่จุดยอดมุมของรูปสี่เหลี่ยมกขคงนั่นเอง ต่อไปนะคะ เรามาดูรูปนี้กันบ้าง รูปนี้มีเส้นทแยงมุมอะไรบ้างคะ จากรูปนี้นะคะ ก็จะมีส่วนของเส้นตรงบลและส่วนของเส้นตรงวปเป็นเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมบปวลนั่นเอง เพราะว่าลากจากจุดยอดมุมจุดหนึ่งไปยังจุดยอดมุมอีกจุดหนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนเรามาดูตรงนี้นะคะ ถ้าส่วนของเส้นตรงสองเส้นนะคะตัดกันทำให้ส่วนแบ่งของแต่ละเส้นยาวเท่ากันแล้ว เราจะกล่าวได้ว่าส่วนของเส้นตรงสองเส้นนั้นแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ อย่างเช่นจากในรูปนี้นะคะ จากรูปความยาวของส่วนของเส้นตรง AO จะเท่ากับความยาวของเส้นตรงส่วนของเส้นตรง OB แสดงว่าส่วนของเส้นตรง CD เนี่ยแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง AB ที่จุด O นั่นเอง และส่วนของเส้นตรง CO นะคะ ความยาวของส่วนของเส้นตรง CO ก็จะเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง OD แสดงว่าส่วนของเส้นตรง AB แบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง CD ที่จุด O นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนเรามาดูสมบัติของเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกันบ้างนะคะ ถ้าคุณครูกำหนดรูปสี่เหลี่ยม นี้นะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยม A B C D เราจะพบว่ามีส่วนของเส้นตรงใดคะที่เป็นเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยม A B C D มีส่วนของเส้นตรง AC และส่วนของเส้นตรง BD ใช่ไหมคะเป็นเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยม A B C D เมื่อคุณครูนะคะ นำส่วนของเส้นตรง AC วัดความยาวนะคะส่วนของเส้นตรง AC เราจะพบว่าส่วนของเส้นตรง AC และส่วนของเส้นตรง BD เนี่ยมีความยาวเท่ากันนั่นเองทีนี้นะคะถ้าคุณครูกำหนดจุด O นะคะ เป็นจุดกึ่งกลาง จุด O เป็นจุดกึ่งกลาง A จุด O เนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรง AC หรือไม่คะ เป็นใช่ไหมคะเพราะว่าส่วนของเส้นตรง AO จะเท่ากับ ส่วนของเส้นตรง OC นั่นหมายความว่าส่วนของเส้นตรง AO มันเท่ากับส่วนของเส้นตรง OC นั่นเองก็คือยาวเท่ากันนั่นเองเพราะว่ามันเป็นจุดกึ่งกลางเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องยาวเท่ากันใช่ไหมคะ ดังนั้นส่วนของเส้นตรง BD กับส่วนของเส้นตรง AC เนี่ยแบ่งครึ่ง ซึ่งกันและกันไหมคะ แบ่งครึ่งนะคะเพราะว่าส่วนของเส้นตรง BD มันก็ผ่านจุด O เหมือนกัน นั่นหมายความว่าส่วนของเส้นตรง BO เท่ากับ ความยาวของส่วนของเส้นตรง OD ใช่ไหมคะจะยาวเท่ากันนั่นเองนะคะ จุด O เนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรง BD ไหมคะก็เป็นเช่นเดียวกันใช่ไหมคะเพราะว่าส่วนของเส้นตรง BO และส่วนของเส้นตรง OD ยาวเท่ากันนะคะดังนั้นส่วนของเส้นตรง AC แบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง BD นั่นเองเพราะว่าผ่านจุด O ใช่ไหมคะ A มุม AOB ถ้านักเรียนวัดมุม AOB นะคะเราจะพบว่า จะได้90องศานั่นก็คือมุมอะไรเอ่ย มุมฉากและถ้านักเรียนวัดมุม BOC เราก็จะพบว่ามีขนาดเท่ากับ90องศาซึ่งเป็นมุมอะไรคะ เป็นมุมฉากเช่นเดียวกัน และถ้านักเรียนวัดมุม COD เราก็จะพบว่ามีขนาดเท่ากับ 90 องศา ซึ่งเป็นมุมฉากเช่นเดียวกัน และถ้านักเรียนวัดมุม AOD จะพบว่ามีขนาดเท่ากับ 90 องศาเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เส้นทแยงมุมจะยาวเท่ากันไหมคะ จะยาวเท่ากันนั่นเอง และเส้นทแยงมุมเนี่ยแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันไหมคะ แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันเช่นเดียวกันนะคะ และมุมทุกมุมนะคะ เส้นทแยงมุมนะคะตัดกันมุมทุกมุมนะคะเป็นมุมอะไรคะนักเรียน เป็นมุมฉากใช่ไหมคะ ดังนั้นเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากนั่นเอง ทีนี้นะคะเรามาดูรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากันบ้าง ถ้าคุณครูกำหนดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้เป็นรูปสี่เหลี่ยม E F G H นะคะ เราจะพบว่าเส้นส่วนของเส้นตรงใดคะเป็นเส้นทแยงมุม ส่วนของเส้นตรง EG และส่วนของเส้นตรง FH ใช่ไหมคะ ซึ่งเมื่อเราวัดความยาวนะคะ เส้นทแยงมุมเมื่อคุณครูวัดความยาวเราก็จะพบว่าส่วนของเส้นตรง EG และส่วนของเส้นตรง FH นะคะ ยาวเท่ากันนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณครูกำหนดจุด O นะคะ เป็นจุดกึ่งกลางจุด O นะคะ เป็นจุดกึ่งกลาง ดังนั้นส่วนของเส้นตรง EO เท่ากับส่วนของเส้นตรง OG ไหมคะ เท่ากันนะคะ ดังนั้นนะคะ จุด O เป็นจุดกึ่งกลาง ส่วนของเส้นตรง EG นะคะ ยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง OG นั่นเองนะคะ เพราะว่ามีจุด O เป็นจุดกึ่งกลางใช่ไหมคะ ดังนั้นส่วนของเส้นตรง FH ส่วนของเส้นตรง FH ก็จะแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง EG ใช่ไหมคะ เพราะว่าผ่านจุดอะไรเหมือนกัน เพราะว่าผ่านจุด O เหมือนกัน ดังนั้นส่วนของเส้นตรง HO ก็จะยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง OF ใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ ส่วนของเส้นตรง HO ยาวกับ OF เพราะว่ามีจุดอะไรเป็นจุดกึ่งกลาง มีจุด O เป็นจุดกึ่งกลาง ดังนั้นนะคะ ส่วนของเส้นตรง EG แบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง FH ใช่ไหมคะ เพราะว่าผ่านจุด แบ่งครึ่งเพราะว่าผ่านจุด O นั่นเอง และถ้าเกิดคุณครูวัดขนาดของมุมนะคะ มุม EOF เราพบว่านะคะ มันจะไม่เป็นมุมฉากนะคะ มุมนี้เราจะพบว่ามันเป็นมุมป้าน มุมที่ใหญ่กว่ามุมฉาก และมุม EOG เราจะพบว่าเล็กกว่ามุมฉากนะคะ มุม GOH นะคะ เราจะพบว่าเป็นมุมป้าน และมุม HOE เราจะพบว่าเล็กกว่ามุมฉากนั่นเอง ดังนั้นนะคะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มันก็จะมีเส้นทแยงมุมเป็นอย่างไรคะ เส้นทแยงมุมจะยาวเท่ากัน และเส้นทแยงมุมเนี่ยแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนั่นเอง และเส้นทแยงมุมตัดกันไม่เป็นมุมฉากนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ในเรื่องของเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ นักเรียนสามารถไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมกันได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์